ผ่านไปแล้วกับเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ของชาวไทยที่นักท่องเที่ยวมากมายต่างหลั่งไหลเข้ามาเล่นสาดน้ำกันอย่างสนุกสนานทำให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยกระตุ้นเศรษฐกิจให้คึกคักมากขึ้นในหลายๆจังหวัดแต่ทว่าในปีนี้นั้นบรรยากาศสงกรานต์ภาคเหนือกลับไม่คึกคักเท่าที่ควรด้วยปัจจัยหลายอย่างรวมถึงฝุ่นควันพิษที่ยังไม่บรรเทาลงทำให้ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมายอดนักท่องเที่ยวและยอดจองห้องพักของโรงแรมในภาคเหนือนั้นไม่เป็นไปตามเป้าที่คาดหวังไว้โดยนางละเอียดบุ้งสีทองที่ปรึกษานายกสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือตอนบนได้เปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ว่าช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานั้นมียอดจองห้องพักเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นมาน้อยมากจากที่คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็พอที่จะเข้าใจได้เพราะในปีนี้เองภาคเหนือก็ประสบปัญหาหลายอย่างทั้งฝุ่นควันพิษที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะบรรเทาลงก็ส่งผลต่อการตัดสินใจของนักท่องเที่ยวเช่นกัน
ก็ยอดจองประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านเองค่ะ ไม่ได้เยอะ เออ ช่วงตอนทำ survey ก่อนสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะประมาณ สี่สิบ แล้วพอเฉลี่ยตั้งแต่วันที่ สิบ จนถึงวันที่ สิบหกเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ถือว่า pick up ประมาณแบบไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น้อยมาก เอ่อ ช่วงสงกรานต์เราคาดหวังไว้ว่าน่าจะ pick up มันได้ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า แต่ว่าด้วยภาวะปัจจัยหลายเรื่องของปีนี้นะ ถึงแม้ว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตเรื่องโควิดมาแล้วเนี่ย แต่ก็ถือว่ามีเหตุผลหลายเรื่องทั้งเดือนเนี่ยเราก็มองดูว่าน่าจะปิด occupancy ไม่น่าจะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะอยู่ range สี่สิบห้าถึงห้าสิบ อะไรเงี้ยสำหรับทั้งเดือนของเดือน April นี้นะคะ
อย่างไรก็ตามนางละเอียดได้กล่าวเพิ่มเติมว่าในช่วงไตรมาสสองถึงไตรมาสสามนั้นเป็นช่วง off season แล้วแต่ไตรมาสสามช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาคมจะเป็นช่วงฤดูตลาดของภาคเหนือก็คาดหวังว่ายอดเข้าพักทั้งเมืองน่าจะได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นฤดูการท่องเที่ยวของยุโรปและคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนเพิ่มขึ้นเช่นกัน
แต่ คิว สาม เนี่ยโดยปกติ July August เนี่ยมันจะเป็นช่วงฤดูตลาดของภาคเหนือ July August เนี่ยเราคาดหวังว่า occupancy ทั้งทั้งเมืองน่าจะประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า นี่คือความคาดหวังเนื่องจากว่าเป็น Cold Holiday เป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวของตลาดยุโรปซึ่งเป็นตลาดหลักเรา แล้วก็คิดว่าจีนก็น่าจะมีเพิ่มขึ้น
อย่างไรก็ตามคงต้องติดตามกันต่อไปว่าเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของภาคเหนือนั้นจะผ่านวิกฤตต่างๆกลับมาคึกคักอย่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งเมื่อใด